มาเพิ่มความแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับคาบูเดิมใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะถ้าเป็นนักรบนี่ก็ต้องมีอาวุธที่มันคมใช่ไหมป๋า
อ่าใช่ มีดเราไม่ไม่จำเป็นปืนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมานอกเอวนอกพุง
เอ้ย
เราเอาไว้ข้างในก็ได้
โอ้งี้เขาเรียกว่าหมกกันนะเนี่ย
อ่า อ่าไม่ได้หมกแต่ไม่ได้ให้เห็นเนี่ยสามลูกเนี่ยอ่าเอานี่ขึ้นเบอร์หนึ่งเลยอันนี้ขึ้นเบอร์สองนี่เบอร์สามก็บอกแล้วผมไม่กลัวไงคุณมาถูกทางแล้วนี่
อื ม นี่
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
ครับ
SNOWTHAI MC เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจเสนอ
มันสุดยอดมากใช่ไหมครับ ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท ที่ทุกทีมเข้ามาแข่งขัน เพื่อชิงเงินรางวัล นี่แหละ ทู ที แต่คุณรู้ไหมว่า SNOWTHAI MC เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะย้อนเวลากลับไป ตอนที่ทุกอย่างมันได้เริ่มต้น ตอนที่พวกเราได้ตัดสินใจ และรวมตัวกัน เพื่อก่อตั้งเป็นมอเตอร์ไซค์คลับ
สำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้แบบเต็มๆนะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ปักหมุดไว้ที่ในคอมเมนต์เลยนะครับ สามารถเข้าไปกดรับชมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2T MotoBike วันนี้เราอยู่กับไอตาเหลี่ยมนะฮะ เอ ดี อาร์ ตาเหลี่ยม by ป๋าดิษฐ์มหาชัยวันนี้เราอยู่กันที่ร้านดิดมอเตอร์นะครับร้านป๋าดิษฐ์มหาชัยนั่นเอง ร้านที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าหลายคนติดตามคลิปผมมานานแล้วก็จะรู้ว่าเออผมมาถ่ายป๋าดิษฐ์มหาชัยบ่อยมากๆวันนี้ก็มีบางอย่างที่อยากจะนำเสนอก็คือกับลุงโนวาเพราะว่าคนถามมาเยอะมากว่าเออโนวาของผมเนี่ยของแอดมินถึงไหนแล้วลุงโนวาทำ step อะไรแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยกับป๋าที่สำคัญนะมาเพิ่มความแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับคาบูเดิมใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะต้องเพิ่มเป็นคาบูที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะให้ป๋า present แล้วกันว่าเราควรที่จะเอาคาบูอะไรนะครับสวัสดีป๋าครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
อยู่ร้านดิดมอเตอร์
ครับ
ประจำเลย
ครับ
หมายถึงว่าป๋าประจำอยู่ที่นี่เลย
ประจำอยู่ที่นี่ครับ
บางคนก็สับสนนึกว่าอยู่มหาชัย
อ๋อไม่ไม่ก็อยู่ที่นี่แหละครับ
ย้ายมานานหรือยัง
ย้ายมาก็สิบกว่าปีแล้ว
นั่นไง
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหแต่แต่เราที่ใช้ชื่อดิดมหาชัยเพราะว่าเป็นชื่อที่
อ่าเพราะว่าเรามีชื่อเสียงได้ก็ที่มหาชัย
อื
แล้วก็
ม
พอมีกินมีใช้อยู่ก็ชื่อเสียงมหาชัย
ครับ อ๋อก็เลยต้องใช้ชื่อนี้
ก็เลยตรงนั้น
โอเคครับวันนี้คนเขาติดตามผมมานานใช่ไหมเขารู้ว่าผมมีรถอะไรบ้างอย่างอันนี้ผมก็ลงไปใน YouTube แล้วแต่โนวาป่ะ
อ่าฮะ
บางคนเขาบอกโนวาถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โนโนวายังถึงตรงนี้อยู่รับรองได้ตอนนี้นะครับโนวาเราก็ได้เตรียมของแล้วได้เตรียมของแล้วเดี๋ยว
ยังไงครับ ครับ
ได้ได้ใส่ของหน่อย
อื
นะ
ม
อยู่ที่ว่าเจ้าของจะเปิดเผยว่าจะ
น่ะ
ให้ใส่ของหรือไม่ใส่ของครับ
โอ้โห
นะ
เหมือนกับว่า ถ้าเป็นนักรบนี่ก็ต้องมีอาวุธที่มันคมใช่ไหมป๋า
อ่าใช่ นักอ่ามีดเราไม่ไม่จำเป็นปืนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมานอกเอวนอกพุง
อ๋อ เอ้ย
เราเอาไว้ข้างในก็ได้
โอ้งี้เขาเรียกว่าหมกกันนะเนี่ย
อ่า อ่าไม่ได้หมกแต่ไม่ได้ให้เห็น
<laughs>
ก็คุณไม่ถามแล้วผมจะตอบได้ไงแล้วคุณจะบอกได้ไงโอ้ผมมีปืนผมมีมีดผมพร้อมที่จะฆ่าคุณไม่ใช่นะคุณถามผมผมก็ได้ตอบได้
อ๋อ <laughs> โอเค แล้ววันนี้มีอะไรให้ผมครับ
อืม ก็
เฮ้ยคาวา
ตอนนี้มีคาบู
ครับ
นี่ครับรหัส
หกหนึ่งเจ็ด
อ่าหกหนึ่งเจ็ด
ทำไมต้องเป็นรหัสนี้ป๋าช่วย present ตัวนี้หน่อย
อ่าหกหนึ่งเจ็ดมันน่าจะเป็นคาบูของพวกวิบากเพราะวิบากอ่ะต้นๆอ่ะจะได้เร็ว
อ๋อ
ช่วงเปิดคันเร่งช่วงอะไรเนี่ยจะได้เร็วเร็วกว่าเร็วกว่าพวกขบูรถที่ว่าใช้งานทั่วไป
ครับ
ได้เร็วกว่าเสื้อคุ้งเสื้อเข็มอ่าดีกว่า
งั้นแสดงว่าพวกตระกูลโนวาเนี่ยพูดพูดตรงๆเลยคือเขาเป็นเสื้อที่แบบไม่มีวาล์ว
ดีกว่า นะ
ไม่ต้องรอรอบ เพราะฉะนั้นมันจะสัมพันธ์กับพวกนี้ดีไหมคิดว่า
ใช่ใช่ การตอบสนองต้องให้เร็วต้องให้ไว
อื
ต้องให้เร็วต้องให้ไว
ม ถ้างี้ก็ลูกเดิมไม่ได้ดิป๋าเป็นคาบูเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับลูกเดิมก็ได้
อ๋อเหรอ
ลูกเดิมก็ได้ลูกเดิมก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องลูกใหญ่แต่สมัยก่อนผมก็ใช้ใช้ตัวนี้
อ๋อเหรอฮะ ครับ
อ่าใช้ตัวครับใช้ตัวนี้ครับ
ตัวไหนครับป๋า
ใช้ตัวนี้เลย อ่าใช้ตัวนี้
ครับ
จะดูนะครับว่าขบวน
มันต่างกันยังไงครับป๋า
มันเป็นตัวนี้เป็นตัวรถใช้งานใช้งานพวกอ่า
โชว์ โชว์กล้องเลยครับ
เค อาร์
อ๋อ
อะไรที่ติดรถอะไรสมัยก่อนเนี่ยพวกนี้แล้วมันก็พัฒนา ขึ้นมาเป็นตัวนี้
เอ้า งั้นแสดงว่าตัวนี้ดีกว่าเหรอป๋า
ตัวนี้ดีกว่าครับแล้วมีดีกับตัวนี้อีกครับ
เดี๋ยวก่อนนะป๋า เราคุยกันสองตัวนี้ก่อน
อ่า
ภายนอก
ภายนอกเหมือนกัน
เอ้ยป๋า เดี๋ยวเทียบดู ไม่ไม่ต่างกันเลยนะ
ไม่ต่างไม่ต่าง
อ๋อ ต่างที่รหัสนี่ไง
อ่าต่างที่รหัส
ศูนย์หกสี่สาม กับศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
ใช่ ใช่
ภายภายนอกไม่ต่างแต่ภายใน
ไม่ต่าง ภายในต่าง
ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมนะครับ ป๋าคิดว่าไงบ้าง
อ่าภายในจะต่างกว่าตัวนี้จะเปิดได้เร็วกว่าได้ลึกกว่าอ่าตัวนี้ก็เป็นตัว
อ๋อ
ใช้งานทั่วไปแต่ถามว่าถ้าเราโมดิฟายไปแล้วอะไรไปแล้ว
อืม
ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
งั้นแสดงว่าพื้นฐานจากบริษัทตัวนี้จะดีกว่า
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
มันมันจะใกล้เคียง
ครับ
ใกล้เคียงอยู่อยู่ที่เราไล่
อื
อยู่ที่เราไล่
ม โอเคฮะ
ไม่ต่างกัน
เฮ้ย ไม่ต่างเลย
ไม่ต่างกัน มันจะเหมือนใกล้เคียงกันมาก
อันนี้ มัน บ้านบ้านเขาเรียกว่าถ้าคนเข้าใจถูกก็คือคาบูเคเหลี่ยม
อ่าเคเลียม
เขาเรียกเคเหลี่ยมนะครับ
อ่าเคเลียม
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เคเลียม
เหลี่ยมก็คือลูกเร่ง
ครับมันจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพวกคาบูเหลี่ยมพวกคาวาพวกไอ ซี อาร์ คาบูคาบูก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอ่ารหัสนี้มันจะได้เร็วกว่า
อ๋อ ก็คือป๋าแนะนำให้ผมใช้รหัสนี้เป็นคาบูวิบาก อ๋อ
เร็วกว่า เข็มเข็มเสื้อเข็มข้างในเขาจะทำมาอ่าเพื่อ
ครับ
การแข่งขัน
ถ้าใครจะมาทำรถกับป๋าหรือว่าสนใจพวกพวกนี้ป๋าก็มีจำหน่ายเนาะ
มี
คาบูแล้วแต่แล้วก็จะรหัสอะไรนะครับ
อยากอ่าอยากอยากได้รหัสอะไร
แต่รู้สึกว่าป๋าบอกเมื่อกี้มีดีกว่านี้อีกเหรอ
มันมีครับ
ไหนครับ
เดี๋ยวให้ดูว่า
ดีกว่าอีกเหรอป๋า
ดีกว่าตัวนี้เป็น
อ่ะมันก็เหลี่ยมเหมือนกัน
อ่าเหลี่ยมแต่
อ่า
มันมีพิสดารกว่า
<laughs> พิสดาร
พิสดารกว่าไม่มีรู
ฮะ
แล้วรหัสมันตัวนี้ครับ ยี่สิบเก้า เอส
โทษนะฮะตรงไหนฮะ
อ่ามันเป็น ยี่สิบเก้า เอส มันจะตีมานี่นี่ครับ ยี่สิบเก้า เอส
โอ้หายอุ้ย
อ่ามันจะ
จางเหลือเกิน
อ่าใช่มันจะตีมา
ยี่สิบเก้า เอส
อ่า ยี่สิบเก้า เอส แล้วคาบูมันจะตีมาซัตโก้ เป็นตัวแข่งของโรงงานตัวนี้ไม่ไม่แพงครับตัวนี้ตอนนี้ไม่ถึงหมื่น
ฮะ
ตัวนี้ไม่ถึงหมื่น
ไม่แพงหรอปะ
อ่าไม่ถึงหมื่น
มันแพงกว่าไอ้พวกนี้เกือบเกือบเท่าตัวเลยนะ
อ่าแน่นอน อ่าใช่ไม่ถึงหมื่นตอนนี้นะ
ความใหญ่ก็เท่ากันนะป๋า
ความใหญ่เท่ากันหมดอะไรเท่ากันหมด
ทำไมแพงกว่า
อ่าแพงกว่า
เฮ้ย
แต่ไม่มีรูพวกนี้
ข้อดีข้อดีกว่าไอ้พวกนี้ก็จะเป็นยังไงครับป๋า
พวกนี้เป็นกระบูตัวแข่งโรงงานเลย
อ๋อ
เป็นกระบูแข่งโรงงานเลย ผมจะให้เปรียบเทียบนะครับที่ว่าไหนๆเราก็มาคุยเรื่องคาบูแต่ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากแต่ผมมีความรู้แค่ว่าได้สัมผัส
ได้ครับ ครับ ครับ
กับมันว่าเออเราใส่แล้ว
ครับ ครับ
เราขี่เองแล้วลองเองแล้วรู้เลยว่าอ่าคาบู
ครับ
เบอร์นี้
ครับ
เบอร์นี้เป็นยังไงแล้วเบอร์นี้เป็นยังไง
ครับ อ๋อ
ผมอยากให้ดูว่า มันเดี๋ยวนี้มันทำมา ให้ให้เห็น
ครับ อันนี้อีก
ถ้าไม่บอกคงไม่รู้
อีกตัวละอันนี้เป็นการให้ความรู้ไปในตัว
อ่าเดี๋ยวนี้เขาบอกโอ้ยี่สิบเก้า เอส ผมมีตัวแค่พันกว่าบาทนี่ครับยี่สิบเก้า เอส เหมือนกัน
อ๋อนี่ไงเขียนอย่างนี้เลย
ยี่สิบเก้าเอส เหมือนกันเนี่ย ของแท้ก็จะติดเซอร์โก้มาเหมือนกัน
อืม
เนี่ย
ครับ
ที่ที่ที่ไอ้ตรงนี้มันหายไปนี่ผมเอาน้ำมันเช็ดผมไม่รู้
ครับ ครับผม อืม
มันก็เนี่ยเนี่ยมันจะติดมาจากโรงงานเลยยี่สิบเก้า เอสแต่ตัวเนี้ยถามว่าตอนนี้ของเทียมที่ดีที่สุดผมว่าตัวนี้นะถ้าจะเล่นของเทียมนะ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ดีที่สุด
ป๋าก็อยากจะนำเสนอว่าเทียมก็เล่นได้เหรอป๋า
เทียมก็เล่นได้แต่อยู่ที่เราจูน
อ๋อเข้าใจละ
เหมือนกันทุกอย่างมันทำมาเหมือนกันทุกอย่างเห็นไหมไม่มีรูไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีข้อแตกต่าง
ครับ
มันมีข้อแตกต่างเราก็ต้องมาหาว่าข้อแตกต่างเพราะอะไรตัวตั้งอ่าตัวอะไรไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อ่าตัวนี้เนี่ย ทำ
อื
มองดูแล้วใกล้เคียงกันมากที่ว่าความแตกต่าง
ม ใช่ โหดูไม่ออก
อ่าดูดูไม่ออกดูดูดูแทบไม่ออกเลยว่า
<laughs> ถ้าไม่ลึกจริงดูไม่ออกนะครับ
ใช่ นี่ตัวแข่งโรงงาน
แหม
เร่งเหมือนคาบูโตเลย
เออมีข้อ
ผมใส่ เค อาร์
มีข้อเปรียบเทียบอยู่สม่ำเสมอป๋าทำไม
อ่า
คนคงถามว่าล่ะว่าทำไมเบสิกทำไมคุณถึงไม่เล่นคาบูใหญ่ทำไมมาเล่นคาบูเล็กครับป๋าลองแนะนำดิสำหรับโนวา
อ่าคาบูเล็กก็ได้ อ่าต้นที่เฉียบแล้วก็
อืม
อ่าเร่งได้คม
อ๋อ
เร่งได้คมถ้ารถเล็กนะครับ
ครับ
ถ้ารถเล็กแต่ถ้ารถใหญ่โอเคผมก็แนะนำให้เป็นคาบูใหญ่
อืม
ด้วยอ่าถ้าเราใส่โนวาหรือเราใส่รถพวกอย่างอื่นเนี่ยเราก็แค่ว่าหนึ่งเราไม่ให้มันไป
ครับป๋า
ต้องตัดแข็งต้องอะไร
อื
ไม่เราไม่ต้องตัดแข็งไงเราจะใส่ได้
ม ครับ ครับ
ใส่ได้
โอเคฮะ
คือคือของพวกนี้มันมีเปรียบเทียบให้ให้ดูเนี่ยสามลูกเนี่ย อ่าเอานี่ขึ้นเบอร์หนึ่งเลยอันนี้ขึ้นเบอร์สองนี่เบอร์สาม
อืมนี่คือลำดับ
อ่ายี่สิบเก้า เอส อันนี้หกอ่าหนึ่งหกอ่าหนึ่งหกเจ็ดอันนี้
หกหนึ่งเจ็ด หกสี่สาม
อ่าหกสี่สาม
อันนี้คือเรียงความความดี
อ่าเรียงเรียงให้ดูว่าของมันแน่นอน
อืม
ของแท้ถ้ายี่สิบเก้า เอส จะติดไอตัวนี้มา
ครับ
ติดตัวนี้มา
แต่ป๋าเลือกตัวกลางให้ผม
อ่า
ก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบแรงมากก็ได้
คือคือว่าตัวนี้หัวแล้วอันนี้ก็หัวลองมาอันนี้ก็ลองมาใช้ได้หมดครับอยู่ที่เราเซต
อื ม โอ
เดี๋ยวบางค้นนะโอ้ทำไมจะต้องใช้นี่โอ้ราคาลองไปถามดูได้ครับยี่สิบเก้า เอส ของแท้นะครับ
แพง
อ่าของแท้เนี่ยว่าราคาเท่าไหร่
โอเค อันนี้คือในแง่ของคาร์บูเรเตอร์ซึ่งป๋าก็เล่าประสบการณ์ที่ประสบพบเจอมา
เออ อ่าคาร์บูเรเตอร์ เราเราได้ขี่เองเราได้ใส่แล้วเราอัตราเร่งคือ มันจะเร่งแล้วมันจะผิดกัน
คือคือพูดตรงๆนะครับผมบอกเลยว่าป๋าเขาไม่ได้มโนขึ้นมาไม่ได้คิดขึ้นมาเอง
ไม่ไม่ไม่ เราเราเราลองเองเลย
คือลองเองนะถึงได้พูดได้
เราลองเองเลย ลองเองเลย
ประสบการณ์ที่ป๋าได้เล่าได้อะไรไปบางครั้งก็จากที่ประสบพบเจอมาเนาะป๋าเนาะ
ใช่ บางคนก็หาว่าผมคุยแต่ถ้าผมคุยอ่ะผมคุยเอาสาระไม่ได้ว่าเอาคนที่ไม่มีสาระแล้วเอามาคุย
อ๋อ มา
ไอ้พวกที่ไม่มีสาระเอามาคุยโอ้ลุงนี่โม้ลุงนี่คุยฮ่าฮ่าถามว่าเอารถเก่าๆเนี่ย
อืม
เอามารีวิวให้ดูมาดูบ้านผมเนี่ยเศษๆเนี่ย
ครับ อ
ดีกว่าไหมื
ม
ไม่ต้องคุยถึงขนาดนั้น
อ๋อ
ถ้ามีได้อย่างผมทำได้อย่างผม พี่ทำมาเลย
อื
ก็บอกแล้วผมไม่กลัวไง
มนี่ผมไม่กลัวด้วย
อ่า ไม่กลัวพี่จะใหญ่พี่จะสูงขนาดไหนผมไม่กลัวผมสู้ได้เท่าที่ผมสู้แค่นั้นเอง
<laughs> ครับ อื
ผมไม่ได้ว่าโอ้เก่งกับคนอื่นแต่ผมให้สาระกับคนอื่น
ม ครับ ครับ
อ่าว่าเออตรงไหนที่เราใช้มาแล้ว
ครับ
ดีไม่ดีแต่ถ้าไปลองแล้ว ถ้าสามตัวเนี่ยถ้าตัวหลังเนี่ยดีก็ดีกว่าตัวนี้แนะนำมาให้ผมผมรับฟัง
อ๋อ
แล้วผมจะ รับความคิดเห็น
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
อืม แค่แค่นั้นไม่มีไม่มีอะไร
วงการนี้เรารับฟังคนอื่น
เออเรารับฟังเราไม่ได้เก่ง
ถ้าอัน อันไหนที่ดีก็รับไว้ใช่ไหมป๋า
ใช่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 
โอเคครับ
เราเราเอาแค่ว่ามีสาระ
อ่า ไม่ต่างกันเลยแทบไม่ต่างกันเลย
ไม่ไม่ไม่ต่างไม่ต่าง
ดูไม่ออกถ้าไม่ดูรหัส
ดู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 ไม่ออกแต่ถ้าจะดูไอ้พวกนี้ดู แค่นี้เอง ไม่มีรู
ครับ
ระบายแต่พวก
อื
วาย แซด อ่ะ
ม
วาย แซด เขาจะมีรูสองรูเลย
ครับ
อ่าพวกกระบู วาย แซด นะ
ครับ
มีสองรูเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแวบๆอันนี้ก็เป็นลีด
อ่าพวกนี้อ่ารีดพวกนี้เราก็ดู ดูนะครับว่ารีดเดี๋ยวนี้มันมีของแท้ของเทียม
ครับ
เยอะแยะ ที่ที่ผมแนะนำให้ใช้พวกรีด วี สอง เนี่ยมันจะ นุ่มๆ
อืม
อ่านุ่มๆได้ลุกลึกได้ลุกนุ่ม
ครับ
อ่าถ้าเป็น วี สาม ถ้าเป็น วี สาม วี สาม อ่ะมันจะ เร่งดุดัน ที่เร่งดุดันบางคนถามว่าโอ้ย วี สาม ดีกว่าผมก็เข้าใจว่า วี สาม อ่ะมันเร่งได้ดุดันเพราะรีดมันแข็ง
ครับ อ๋อ
ไอ้พวกนี้ มันจะนิ่มกว่า
ครับ ครับ
มันจะนิ่มกว่า แต่ลูกลึกลูกอะไรเซตน้ำมันจะเซตง่าย
อืม อื
จะเซตง่ายเพราะว่ามันมันไม่ไม่ไม่แข็งจนเกินไม่อ่อนจนเกิน
ม ครับ
พวกนี้ ไม่แข็งจนเกินอ่อนจนเกินแต่ วี สาม น่าจะแข็งกว่า วี สาม อาจะแข็งกว่านี้
ครับ
วี สาม มามันจะไอตัว stop เนี่ยมันจะ ขึ้นมา
อืมเข้าใจแล้ว
พอพอดีพอดี วี สาม อ่ะใส่ลูกค้าหมดไปแล้วด้วย
อันนี้ของรุ่นอะไรครับ
ไอ้นี่พวก พวกนี้น่าจะเป็นพวก ซี อาร์ ซี อาร์ แปดสิบ
ใส่ใส่ใส่แดดแดด
ใส่แดดใส่อะไร
แดด
ซี อาร์ แปดสิบแต่ถ้าป้ายม่วงเงี้ยเป็นพวกอ่ายามาฮ่าโดยมากพวกยามาฮ่าจะเป็นป้ายม่วง
อืม อ๋อ
มีป้ายม่วงป้ายแดงแต่สมัยนี้น่าจะเป็นป้ายป้ายม่วงหมด
ครับ
ป้ายม่วงหมด
ทุกรุ่นนะเนาะ
ก็คือถือว่าเออถือว่า
อื
ตัวนี้ราคาก็ข้างรุนแรง
ม รุนแรงดิป๋า
อ่ารุนแรงรุนแรงรุนแรง
โอ้โห อันนี้ก็มาจัดกับป๋านะอันนี้ก็เป็นตัวนี้ชุดเขาเรียกว่าชุด
รุนแรง อ่า อ่า
Happy Meal
อ่า
แหมพูดจะกลับเป็น
คือพื้นพื้น
พื้นพื้น
อ่าพื้นพื้น
แต่แต่ภายในโนวานี่ผมยังไม่บอกได้ไหม
ก็ยังยัง
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หาว่าผมโม้อีกเอาแค่ว่าทำเสร็จแล้วลองคีย์แล้วเดี๋ยวผม
เออ
test ให้ดูเลยเดี๋ยวผม test เอง
เดี๋ยวป๋าเพื่อความปลอดภัยไปในสนามไหม
อือฮึ ก็อ่านั่นแหละดีที่สุด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจ่ายค่าเช่าสนามให้เอ
อ่าเดี๋ยวเราแค่ว่าเราไปขี่เล่นสนุกสนุกเราไม่ได้ว่าเอ้อทำเพื่อว่าเออเอามาโชว์ว่าค่านี่เหนือไม่ใช่ไม่ไม่ได้เหนือแต่ว่าเราทำได้
อ ได อืม ครับ ครับ ครับ
เราทำได้ทำได้แค่แค่ไหน
อ
อ่าเดี๋ยวมา
ื
เดี๋ยวเราเรามาวัดกันหรือว่าเรามาเห็นกันว่าเออทำได้แค่นี้เองอ่าก็คือโอเค
ม ครับ ก็โอเคนะ
อ่าใครทำได้เร็วกว่านี้ทำได้แรงกว่านี้ก็โอเคเราก็ดีใจด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่า
เขาเรียกว่ายินดีกับเพื่อนร่วมวงการ
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าสมัยก่อนอย่างคาวาก็วิ่งสิบเอ็ดสุดท้ายก็วิ่งสิบป๋าก็ดีใจใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
ธรรมดานะแต่อันนี้ก็คาบูเล็กเดี๋ยวรอชมแล้วกันสำหรับ
อ่าใช่รอ
โนวาของผมนะ
รอรอชมรอชม
รอชมนะครับ
แป๊บหนึ่ง ไม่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 
ไม่แป๊บแป๊บแป๊บนานไหม
ไม่ไม่ไม่นานครับ
ไม่นาน
เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวได้รู้ละ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวได้รู้ละ
<laughs> โอเคครับสรุปผมมาถูกทางแล้วนะ
นะ ได้ผมมาบอกว่ามาทางนี้มาถูกทางอ่ะ
เฮ้ย
มาถูกทางจริงๆอ่าอย่างผมผมก็จะไปสรรนะสรรหา
สายสายโนวานะฮะ โอเคครับ
ของที่ว่าหายากเงี้ยอย่างพันเซอร์เงี้ยเราก็จะต้องใส่อย่างใครไม่มีคอยเนี่ยตัวเนี้ยคอยมิซู
ครับ
ถ้าใครอยากได้คอยมิซู เนี่ยของแท้เลย มิซูของแท้เลย
มิซูบิชิ
อ่ามิซู
ครับป๋าโอเค
นี่เลยใครอยากได้คอยที่ใส่โนวาใส่สองจังหวะสี่จังหวะอะไรพวกเนี้ย
อื ม
มามายังพอพอมีครับ
ได้เลยครับป๋า
อ่านี่ครับมิซู ให้ดู ยังยังพอมีของ
อ๋อสุดยอด เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันสเต็ปรถขี่เล่นนะครับโนวา
อืมแต่เต็มรถขี่เล่นไม่ได้ว่าเอาเอาจริงเอาจังแต่ว่าเอาแน่นอน
แต่ แต่ผมขอบอกไว้เลยหนึ่งสองห้าผมไม่กลัวได้ไหมผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
แน่นอนสิ
เฮ้ย เราโนวานะ
อ่า
โนวาก็แรงได้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวรอรอรอดูนิดนึง
เดี๋ยวรอป่าแล้วกันเนาะงั้นขอบคุณป่ามากๆนะครับในวันนี้นะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ